ศาสตร์แห่งชี่กง เป็นวิชาเสริมสุขภาพร่างกาย บำบัดโรคภัยไข้เจ็บ และบำเพ็ญจิตแขนงหนึ่งของประเทศจีน ที่ตกทอดมาเป็นเวลาหลายพันปี จนถึงยุคปัจจุบัน ตามตำราปรัชญาอี้จิง และตำราหวงตี้เน่ยจิง ตำราการแพทย์จีนอันเก่าแก่ มีการบรรยายถึงทฤษฎีและวิธีการฝึกชี่กงไว้อย่างละเอียด ชี่หมายถึงพลังงานหรือลมหายใจ กงหมายถึงการออกกำลังกาย ชี่กงจึงหมายถึงการออกกำลังกายโดยการหายใจ ตามตำราปรัชญาโบราณบันทึกไว้ว่า ชี่เป็นธาตุเล็กบริสุทธิ์ เป็นส่วนหนึ่งของสรรพสิ่งในจักรวาล ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่มนุษย์สามารถนำชี่อันบริสุทธิ์นี้มาเสริมสร้างพลังแท้หรือเจินชี่ของร่างกาย ได้ด้วยการใช้จิตบวกเข้ากับลมหายใจ ผสมกับท่วงท่าการออกกำลังกาย กายบริหาร 18 ท่า วิชาชี่กง กวงอิมจื้อใจกง ของอาจารย์หยางเผยเซิน ท่าเตรียม ยืนแยกขาทั้งสองกว้างเสมอหัวไหล่ ผ่อนคลายร่างกายทุกส่วน หลับตาสบายสบาย ศีรษะตั้งตรง หายใจเข้ายาว หายใจออกยาวตามธรรมชาติ พร้อมทั้งกำหนดจิตว่า พระโพธิสัตว์กวนอิม มือถือคนโทวิเศษ กำลังพรมน้ำทิพย์ลงมาบนศีรษะ แล้วไหลซึมสู่ร่างกาย ผ่านลำตัว อวัยวะภายในทั้งหมด จนถึงใต้ฝ่าเท้า และขับไอพิษไอโรคภายในร่างกายทั้งหมด พุ่งลงสู่ใต้พื้นดิน กำหนดจิตเช่นนี้3 ครั้ง ท่องธรรมคาถา6 คำ
我。马。里。贝。
มี โฮ
ท่าที่หนึ่ง ขับขุ่นลดพิษ หงายฝ่ามือเหยียดแขนทั้งสองยกขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมหายใจเข้า พับข้อศอก กดมือทั้งสองลง พร้อมหายใจออก ทำเช่นนี้9 ครั้งติดต่อกัน ท่าที่สอง พระกิมกังกระทุ้งกระบอง คว่ำฝ่ามือหันจุดเหล่ากงของมือทั้งสอง ให้ตรงกับจุดหยงเฉียนใต้ฝ่าเท้า ปลายนิ้วทำมุมหันเข้าหากัน จากนั้นยกมือทั้งสองขึ้น พร้อมหายใจเข้า กดฝ่ามือทั้งสองลง พร้อมหายใจออก ทำเช่นนี้9 ครั้งติดต่อกัน ท่าที่3ฟ้าประทาน หงายฝ่ามือ เหยียดแขนทั้งสอง ยกขึ้นจากข้างลำตัวจนถึงเหนือศีรษะ พร้อมหายใจเข้า ประกบมือเป็นรูปดอกบัว กลั้นหายใจ3วินาที ประนมมือพร้อมเลื่อนมือทั้งสองลงถึงท้องน้อย และหายใจออก ทำเช่นนี้9ครั้งติดต่อกัน ท่าที่4ฟองคลื่นผกผัน โยกขยับกระดูกสันหลังขึ้นมาทีละข้อ เริ่มจากก้นกบ จนถึงช่วงเอว อก คอ แล้วโยกขยับกลับลงดังเดิม หายใจตามธรรมชาติ โยกกระดูกสันหลังเป็นคลื่นในแนวตั้ง ลักษณะโยกหน้าโยกหลัง ทำเช่นนี้หลายครั้งติดต่อกัน ท่าที่5ลมโชยดอกบัว โยกกระดูกสันหลังขึ้นและลงในแนวซ้ายและขวา หายใจตามธรรมชาติ ท่าที่ 6 เสาหยกหันหวน หมุนแนวกระดูกสันหลังไปทางด้านซ้ายและด้านขวา หายใจตามธรรมชาติ ท่าที่ 7 ธรรมศีระเปล่งแสง ยกมือทั้งสองไปด้านหน้าระดับสายตา พร้อมหายใจเข้า กดฝ่ามือทั้งสองลง พร้อมหายใจออก ท่าที่ 8 นาคสาวเล่นน้ำ กางแขนทั้งสองแล้วพับข้อศอก ให้ปลายนิ้วหันเข้าหากันเสมอหน้าอก พร้อมหายใจเข้า วาดแขนออกไปด้านข้าง พร้อมหายใจออก ทำเช่นนี้ 9 ครั้งติดต่อกัน ท่าที่ 9 พายเรือข้ามฟาก หงายฝ่ามือกางแขนเสมอหัวไหล่ หมุนแขนและฝ่ามือเป็นวงกลมมาด้านหน้า หายใจตามธรรมชาติ หมุนแขนย้อนกลับเป็นวงกลมไปด้านหลัง หายใจตามธรรมชาติ ท่าที่10 กระจกวิเศษส่องตา ใช้ฝ่ามือทั้งสองยกขึ้น กอบรวบพลังส่งไปที่ในตา พร้อมหายใจเข้า งอนิ้วทั้ง10เป็นกรงเล็บ ดึงไอโรคออกจากตา พร้อมหายใจออก ทำเช่นนี้9ครั้งติดต่อกัน จากนั้นใช้จุดเหล่ากงที่ฝ่ามือทั้งสองส่งพลังเข้าในตา โดยหมุนเข้าด้านใน9ครั้ง หมุนออกด้านนอก9ครั้ง ครั้งสุดท้ายดึงไอโรคสะบัดทิ้งลงใต้พื้นดิน ท่าที่11 ดอยคู่กระทบโสต ยกมือทั้งสองกอบรวบพลังส่งเข้าหูทั้งสอง พร้อมหายใจเข้า งอนิ้วทั้ง10เป็นกรงเล็บ ดึงไอโรคออกจากหูทั้งสองข้างพร้อมหายใจออก ทำเช่นนี้9ครั้ง ท่าที่12 สงชราลูบศีรษะ งอนิ้วทั้ง10เป็นกรงเล็บ เคาะศีรษะให้ทั่ว โดยเริ่มจากด้านหน้าไปด้านหลัง เคาะหลายๆรอบจนทั่วศีรษะ ท่าที่ 13 บัวบานบัวหุบ หันฝ่ามือทั้งสองเข้าหากันบริเวณหน้าท้องน้อย หรือตันเถียนล่าง หายใจเข้าพร้อมดันฝ่ามือทั้งสองเข้าหากัน หายใจออกพร้อมดึงฝ่ามือทั้งสองออกจากกัน ทำเช่นนี้หลายๆครั้งติดต่อกัน ท่าที่ 14 ธรรมจักรหมุนรอบ ฝ่ามือทั้งสองอุ้มลูกบอลอยู่หน้าท้องน้อย หมุนฝ่ามือไปด้านหน้าหลายครั้งติดต่อกัน จากนั้นหมุนฝ่ามือถอยหลังกลับ หลายครั้งติดต่อกัน ท่าที่ 15 ทะลวงศูนย์บัญชาการ ฝ่ามือที่อุ้มลูกบอลอยู่นั้น เพศชายมือซ้ายอยู่ด้านบน เพศหญิงมือขวาอยู่ด้านบน กดฝ่ามือทั้งสองเข้าหากันพร้อมหายใจเข้า ดึงฝ่ามือทั้งสองออกจากกันพร้อมหายใจออก ทำเช่นนี้หลายครั้งติดต่อกัน จากนั้นเปลี่ยนมือสลับข้าง โดยเพศชายมือขวาอยู่ด้านบน เพศหญิงมือซ้ายอยู่ด้านบน กดฝ่ามือเข้าหากัน ดึงฝ่ามือออกจากกัน ทำเช่นนี้หลายครั้งติดต่อกัน ท่าที่ 16 ฟ้าประสานดิน ย่อเข่าเล็กน้อย แยกมือทั้งสองไปด้านข้าง เพศชายฝ่ามือซ้ายหันขึ้นด้านบน ฝ่ามือขวาหันลงด้านล่าง เพศหญิง ฝ่ามือขวาหันขึ้นด้านบน ฝ่ามือซ้ายหันลงด้านล่าง ฝ่ามือที่หงายขึ้น รับพลังฟ้า ฝ่ามือที่คว่ำลง รับพลังดิน หายใจตามธรรมชาติ หยุดรับพลัง1 นาที ท่าที่ 17 ฟ้าสลับดิน หมุนฝ่ามือทั้งสองให้คว่ำและหงายสลับกัน ทำหลายๆครั้งติดต่อกัน หายใจตามธรรมชาติ ท่าที่ 18 โอบอุ้มพระธาตุ มือทั้งสองจินตนาการว่าอุ้มลูกบอล จุดเหล่ากงของฝ่ามือทั้งสอง เอียงเข้าหาจุดตันเถียนล่าง หายใจตามธรรมชาติ 1 นาที ขณะนี้ ทำท่ายุติการฝึกหรือท่าเก็บพลัง ฝ่ามือทั้งสองค่อยๆเคลื่อนเข้าหาท้องน้อย เพศชายฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้าย เพศหญิงฝ่ามือซ้ายทับฝ่ามือขวา ให้จุดเหล่ากงซ้อนกันณจุดตันเถียนล่าง ฝ่ามือหมุนตามเข็มนาฬิกา หรือหมุนไปทางขวา 36 รอบ จากนั้นหมุนทวนเข็มนาฬิกาอีก 36 รอบ ขณะนี้เสร็จสิ้นการฝึกเรียบร้อยแล้ว ขอให้ทุกท่าน ต่างได้รับพลังเพิ่มขึ้นจากการฝึก สุขภาพร่างกายแข็งแรง สามารถขจัดไอพิษไอโรคได้หมดสิ้น พานพบแต่ความสุข คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ